สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคุณกำลังอยู่กับดิฉันรั่วเอ๋อเทียนเฟยกับช่อง Talk About เหล่ากงนะคะ วันนี้ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการเสาวนีย์เทียนเฟยนะคะพอดคาสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่ทุกมุมของซีรีส์จีนย้อนยุคนะคะ เพื่อให้การรับชมของคุณมีอรรถรสและลึกซึ้งยิ่งกว่าเคยนะคะ ใน 2 ตอนที่ผ่านมานะคะ เราได้เจาะลึกทั้งคติความเชื่อในตำนานจ้างไห่แล้วก็จิตวิทยาอันซับซ้อนในวีรบุรุษยอดนักสู้ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดมุมมองใหม่ แล้วก็เจาะลึกชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งในสมัย ราชวงศ์ถังนะคะ ผู้ที่ต้องเผชิญการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด และเรื่องราวที่จะสะท้อนให้เห็นว่าพื้นฐานทางจิตใจและการรักตัวเองนั้นสำคัญเพียงใดนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้ผ่านซีรีส์เรื่องงามบุปผาสกุณานะคะ งามบุปผาสกุณานี้ออกอากาศทางช่อง True Vision Now นะคะ กำลังจะมีซีซั่น2เร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้เพิ่งจับปล่อย teaser ภาคล่าสุดออกมานะคะ คิดว่าน่าจะไม่นานก็จะได้ชมภาคที่2แล้วนะคะ เรามาย้อนความกันหน่อยดีกว่านะคะว่า เกิดอะไรขึ้นนะคะเหอเหวยฟางชีวิตเริ่มต้นด้วยการเสียสละแต่ถูกหลอกลวง เรื่องราวเริ่มต้นที่ลั่วหยางนะคะ เมืองที่รุ่งเรืองในสมัยราชวงศ์ถัง กับตัวเอกของเรานะคะเหอเหวยฟางนางเป็นสตรีจากตระกูลคหบดีร่ำรวยแล้วก็เพียบพร้อมทุกสิ่งนะคะ แต่แล้วโชคชะตาก็ได้พลิกผันนะคะ เมื่อมารดาของเธอนั้นล้มป่วยลง ท่านพ่อของเหอเหวยฟางก็ได้รับข่าวว่าตระกูลของ ตระกูลหลิวซึ่งเคยเป็นขุนนางใหญ่นั้นมียาที่จะสามารถรักษาอาการป่วยของแม่ของเธอได้นะคะ ด้วยความที่เธอรักแม่มากนะคะ เหอเหวยฟางก็เลย ตกลงแต่งงานเข้าสกุลหลิวเพื่อแลกกับยานี้ แต่ทว่า ตระกูลหลิวที่เคยรุ่งเรืองนั้นตอนนี้กลับกลายเป็นพวกข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรงอะค่ะ คือไร้ทรัพย์สินโดยสิ้นเชิงนะคะ การแต่งงานครั้งนี้นะคะก็เป็นเหมือนการหลอกล่อให้เหอเหวยฟางนำสินเดิมอันมหาศาลเข้ามาในบ้านนะคะ พวกตระกูลหลิวนี้ไม่เพียงกดขี่ข่มเหงเหอเหวยฟางเท่านั้นนะคะ ก็ยัง แอบนำสินเดิมของเธอไปใช้ และที่เลวร้ายที่สุดก็คือแอบเอาร้านค้าของเธอไปขาย ซึ่งในกฎหมายของราชวงศ์ถังนะคะ สินเดิมของเจ้าสาวนั้นห้ามบ้านเจ้าบ่าวนำไปใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากภรรยาเลยนะคะ นี่แสดงให้เห็นถึงการละเมิดสิทธิสตรีอย่างโจ่งแจ้งเลย นะคะ ส่วนหลิวชางสามีของเหอเหวยฟางก็ไม่เคยให้เกียรติ เหอเหวยฟางเลยค่ะ เพราะเขาถือว่าตัวเองเป็นชนชั้นขุนนางที่สูงส่งกว่าชนชั้นพ่อค้าอย่างเหอเหวยฟางนะคะ หลังจากวันแต่งงานก็ไม่เคยมาหานะคะ สองคนนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ เขาอยู่คนละส่วนกันในจวนนะคะ แล้วก็ลับหลังเหอเหวยฟางเขาก็ยังคงติดต่อกับ จิ้นจูนะคะ คู่รักเก่าของเขามาตลอดนะคะ แล้วก็สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงนะคะ เมื่อสามีของจิ้นจูนั้นเสียชีวิตลงนะคะ นางก็ได้เดินทางมาที่ลั่วหยางนะคะ เพื่อมาหาหลิวชางทันทีนะคะ ทั้งสองคนก็ได้กระทำการไม่ไว้หน้าเหอเหวยฟาง ซึ่งเป็นภรรยาหลวงเลยแม้แต่น้อยนะคะ เจียงฉางหยาง ผู้มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงและแรงจูงใจที่ซับซ้อนนะคะ แต่การมาคราวนี้นะคะ จิ้นจูไม่ได้มาคนเดียวค่ะ คนที่มาพร้อมกับเธอก็คือเจียงฉางหยาง พระเอกของเรื่องนี้นะคะ เขาคือฮวาเหนียวสือนะคะ เป็นสหายสนิทของฮ่องเต้ แล้วก็ดำรงตำแหน่งราชเลขา ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าเจียงฉางหยางเข้ามาช่วยเหลือเหอเหวยฟางได้อย่างไร เราต้องทำความเข้าใจภูมิหลังของเขาซะก่อนค่ะ เจียงฉางหยางนั้นเติบโตมาในครอบครัวชั้นสูงนะคะ ซึ่งเป็นชนชั้นสูงที่สุดในราชสำนักนะคะ แถมยังเป็นสหายร่วมเรียนกับไท่จือหรือองค์รัชทายาทอีกด้วยนะคะ พ่อของเขาเนี่ยรักภรรยามาก รักขนาด มีภรรยาแค่คนเดียวนะคะ ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สังคมเชิดชู แต่ทว่าเบื้องหลังความ perfect นี้กลับมีบาดแผลที่เวอะหวะซ่อนอยู่ค่ะ จริงๆแล้วพ่อของเจียงฉางหยางนี่ก็ไม่ได้มีภรรยาแค่ แม่ของเขาคนเดียวเหมือนที่คนอื่นๆเข้าใจนะคะ ในตอนแรกท่านพ่อก็รักแม่ของเขาอย่างกับเหมือนคู่รักที่แต่งงานใหม่ทั่วไปนะคะ แต่หลังจากที่มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่ฉางอันความรักนั้นก็ได้จืดจางลง ฉางอันมีผู้คนมากมายค่ะ รวมทั้งสตรีที่งดงามด้วยนะคะ ท่านพ่อของเจียงฉางหยางจึงแอบเลี้ยงอนุไว้นอกบ้านเพื่อรักษาภาพลักษณ์ คนรักภรรยานั้นเอาไว้นะคะ แต่แม่เจียงฉางหยางก็ได้ตรอมใจจนตาย ในวันสุดท้ายในชีวิตของแม่ของเจียงฉางหยาง พ่อของเจียงฉางหยางกับเลือกที่จะอยู่ดูอนุที่กำลังจะคลอดลูกมากกว่าไปดูใจแม่ของเจียงฉางหยางเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ นี่คือบาดแผลทางใจอันแสนสาหัสจากการเห็นความรักจอมปลอมและความเจ็บปวดของแม่ในวันสุดท้าย ทำให้เจียงฉางหยางตัดสินใจนะคะว่าจะไม่แต่งงานไม่อยากมีความรัก เขายืนยันว่าจะเป็นโสดแม้จะอายุมากแล้วก็ตาม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ต้องการผูกมัด และก็ไม่ต้องการความรักที่อาจนำไปสู่ความเจ็บปวดแบบที่ครอบครัวของเขาต้องเผชิญ นะคะ และพรหมลิขิตก็ทำให้เขาได้มาเจอกับเฮอเหวยฟาง เขาเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มุ่งมั่นและกล้าที่จะออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษอย่างกล้าหาญ สิ่งนี้แตกต่างจากแม่ของเขาที่ต้องทนทุกข์จนเสียชีวิต เฮอเหวยฟางจึงเป็นคนแรกที่เขาให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพราะเขารู้สึกนับถือในความเข้มแข็งของเธอนั่นเองค่ะ และความอดทนของเหอไวฟางนั้นก็สิ้นสุดลงนะคะ เมื่อเธอได้รับรู้ความจริงที่โหดร้าย ว่ายาที่ตระกูลหลิวให้กับพ่อของเธอนั้นเป็นของปลอม ฟางเส้นสุดท้ายขาดลงทันทีค่ะ เธอ ทนให้ผู้คนพวกนี้กดขี่มาตลอดเพราะเธอเข้าใจว่าคนผู้นี้เป็นผู้มีพระคุณ แต่เมื่อความจริงปรากฏ เธอจึงหมดเหตุผลที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปนะคะ เหอเหวยฟางตัดสินใจใช้ไหวพริบนางจัดฉากเปิดโปงสามีหลิวชางกับจิ้นจูกลางแขกเรือ ที่มางานเลี้ยงอย่างไม่ไว้หน้านะคะ เธอประกาศกร้าวว่าเธอจะยอมหย่าขาดจากสามีเพื่อหลีกทางให้จิ้นจู เพราะการกระทำบัดสีกลางวันแสกๆทำให้จิ้นจูซึ่งเป็นถึงเชื้อพระวงศ์นั้นไม่สามารถแต่งงานเข้ามาเป็นอนุได้นะคะ เหอเหวยฟางจึงใช้ข้ออ้างนี้เพื่อบีบให้หลิวชางยอมหย่าค่ะ หลังจากการเปิดโปงนี้นะคะ เธอก็ได้เตรียมที่จะเก็บข้าวของกลับบ้านเดิมของเธอนะคะ ตระกูลหลิวต้องนับสินเดิมคืนให้เธอตามกฎหมายนะคะ แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะ หลิวชางที่ไม่ได้รู้สึกกับจินจูเหมือนเดิมแล้ว เพราะหลายปีที่ผ่านมาคนรักเก่าที่เคยน่ารักสดใสได้หายไป แล้วก็นางได้กลายเป็นสตรีสูงสัตว์ที่โหดเหี้ยมนะคะ เขาเพิ่งมารู้สึกตัวว่าตัวเองก็เริ่มมีใจกับเหอเหวยฟางแล้ว เขาก็จึงไม่ยอมหย่านะคะ คืนนั้นเขาบุกเข้าไปในห้องของเหอเหวยฟางเพื่อที่จะทำการล่วงละเมิดเธอ แต่ว่าเหอเหวยฟางนางไม่ยอมค่ะ ทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันจนเธอหัวแตก หลังจากเหอเหวยฟางเลือดตกยางออกนะคะ หลิวชางก็เดินออกจากห้องไปนะคะ เหอเหวยฟางก็ได้ตัดสินใจว่า จากเหตุการณ์นั้นนะคะ เหอเหวยฟางก็ได้ตัดสินใจทำร้ายตัวเองอีกครั้งนะคะ นางสร้างบาดแผลให้ตัวเองเพิ่ม เพื่อให้หลักฐานชัดเจน แล้วนางก็ได้เดินไปขอความช่วยเหลือจากเจียงฉางหยาง คนที่เธอคิดว่าเธอพึ่งได้ นั่นเองค่ะ เจียงฉางหยางเห็นสภาพของเหอเหวยฟางเช่นนั้นก็รับปากจะช่วยนะคะ เขาก็ได้ใช้อำนาจของตนจัดการเรื่องในศาล ทำให้ศาลตัดสินให้เหอเหวยฟางหย่าขาดจากสามีได้สำเร็จ ด้วยเหตุผลที่สามีมีชู้และทำร้ายร่างกายภรรยา นี่แสดงให้เห็นว่าในราชวงศ์ถังก็มีกฎหมายที่พอจะคุ้มครองสตรีที่ถูกกระทำได้อยู่บ้างค่ะ เส้นทางไร้จุดหมายและการเริ่มต้นใหม่ที่แสนยากลำบาก หลังจากได้ใบหย่ามาแล้วนะคะ เหอเหวยฟางและเจียงฉางหยางก็แยกจากกันนะคะ ก่อนจะไปเจียงฉางหยางก็ได้เอ่ยปากชวนเหอเหวยฟางให้ไปทำงานเป็นบัญชีให้เขาที่ฉางอัน แต่เหอเหวยฟางผู้ซึ่งปรารถนาที่จะใช้ชีวิตสงบสุขแล้วก็นางก็อยากกลับไปบ้านเกิดนะคะ นางจึงปฏิเสธเขาไปนะคะ แต่วันนั้นนะคะ เหอเหวยฟางก็ไม่ได้กลับบ้านอย่างที่นางตั้งใจค่ะ เพราะว่าตระกูลหลิวที่ถังแตกและโลภมากเนี่ยจะได้สินเดิมของเหอเหวยฟางทั้งหมดนะคะ จึงได้ทำการลอบสังหารเธอแต่เหอเหวยฟางหนีออกมาได้ค่ะ นางก็รีบขึ้นรถเพื่อที่จะกลับบ้านแต่แล้วเธอก็ต้องพบกับความจริงอันน่าตกใจนะคะ คือที่สกุลเหอมีคนของสกุลหลิวไปดักรอพร้อมกับแจ้งบิดาของเธอว่าหลิวชางทะเลาะกับเหอเหวยฟาง เรื่องจิ้นจู่นางจึงหนีกลับบ้าน หากนางกลับมาเมื่อไหร่ให้ท่านพ่อส่งนางกลับไปสกุลหลิวด้วย นั่นก็เท่ากับว่าเหอเหวยฟางตอนนี้นะคะ ไม่มีบ้านให้กลับแล้วค่ะ ด้วยสถานการณ์ที่ไร้ทางออกนะคะ เหอเว่ยฟางจึงตัดสินใจครั้งสำคัญก็คือจัดฉากว่าตัวเองตาย เพื่อหลบหนีนักฆ่าและตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตนะคะ แล้วก็เธอก็เดินทางมุ่งหน้าสู่ฉางอันเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ณที่แห่งนั้น นะคะ ที่แห่งนั้นนะมีร้านอาหารชื่อฟังหยวนที่เป็นมรดกของมารดาของเธออยู่ เธอตั้งใจจะไปนับหนึ่งใหม่ที่นั่นค่ะ แต่ชีวิตก็ยังไม่ง่ายนัก เมื่อมาถึงฉางอันเหอเว่ยฟางก็พบว่าร้านฟังหยวนของเธอนั้นถูกลักลอบขายทอดตลาดไปแล้ว ทำให้เธอสิ้นหวังลงอีกครั้งนะคะ เธอแทบไม่มีสมบัติติดตัวมามากนัก เพราะว่าสินเดิมที่พอจะนำมาจากบ้านสกุลเดี่ยวเธอก็ทิ้งไว้กับท่านพ่อที่หน้าบ้านแล้ว ด้วยความที่ท่านพ่อของเธอชราแล้วก็กิจการก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะคะ เพราะโดน บ้านสกุลหลิวเนี่ยรีดไถไปถึง 60% เหอเหวยฟางก็เลยตั้งใจจะมาเริ่มต้นใหม่จริงๆ จึงไม่ได้เอาเงินติดตัวมามากนักนะคะ เธอต้องอาศัย อยู่ในวัดร้างค่ะเธอต้องอาศัยอยู่ในวัดร้างนะคะ แล้วก็ออกหางานทำเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรับเธอเข้าทำงานเลยค่ะ เพราะว่าการที่เธอจัดฉากว่าตัวเองตายทำให้เธอกลายเป็นคนไร้สถานะไม่มีบัตรประชาชนนั่นเอง นะคะ ฉินอูเหนียง เหยื่อของนาซีซิส และการถูกกดทับทางสังคม แต่แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ที่ยอมรับเหอเหวยฟางเข้าทำงาน นะคะ และที่นี่เองที่เธอได้พบกับชินอูเหนียงเท่าแก่เนี้ยผู้เป็นเจ้าของร้าน ตลอดเวลาที่ทำงานนะคะ เหอเหวยฟางจะแอบสังเกตเห็นว่าชินอูเหนียงเนี่ยมีแผลฟกช้ำตามตัวอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็อูเหนียงก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เหอเหวยฟางเนี่ยลาออกไป เหอเหวยฟางในตอนแรกก็เข้าใจว่าอูเหนียงไม่ชอบเธอนะคะ เพราะเธอเป็นคนไม่มีหัวนอนปลายเท้า แต่ด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้นนะคะทำให้เธอไม่สามารถขยับขยายไปไหนได้นะคะ เธอจึงอดทนทำงานในร้านนี้ต่อไป แต่แล้วความจริงอันน่าตกใจก็ปรากฏขึ้นค่ะ เจ้าของร้านซึ่งเป็นสามีของอูเหนียงได้พยายามล่วงละเมิดเหอเหวยฟาง แต่อูเหนียงกลับเป็นคนช่วยเหอเหวยฟางให้หนีออกมาได้ โดยที่ตัวเธอเองก็โดนทำร้ายสะบักสะบอมเช่นกันค่ะ ใช่ค่ะ ชินอูเหนียงตอนนี้อยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เธอรู้ดีว่าสามีของเธอเป็นนาซีซิส ผู้ที่เห็นแก่ตัวเอาแก่ใจทำร้ายคนอื่นทั้งร่างกายและจิตใจและ เธอไม่สามารถจะเลิกกับเขาได้ นะคะ อูเหนียงเป็นคนที่โดนสังคมกดทับอยู่อย่างแท้จริงค่ะ เธอเติบโตมาในสังคมจีนสมัยก่อนที่สอนให้ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง แล้วก็ต้องเชื่อฟังสามี เธอต้องอดทน เมื่อเธอพยายามกลับบ้านพร้อมข้าวของเงินทองที่หามาได้ แทนที่พ่อแม่จะดีใจนะคะ ก็บอกให้อูเหนียงกลับไปดีกับสามี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้เธอด้อยค่าตัวเองเข้าไปใหญ่ เธอเชื่อว่าเธอไม่คู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ แล้วก็ไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เพราะสภาพของเธอคงแต่งงานกับใครอีกไม่ได้ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เธอแสดงพฤติกรรมออกมาแบบนั้นค่ะ แต่ทว่าในช่วงเวลาคับขันนั้นเมื่อเหอเหวยฟางหนีมาพบกับเจียงฉางหยางอีกครั้งนะคะ เจียงฉางหยางไม่เพียงช่วยให้ที่พัก เขาก็ยังจัดการเรื่องเอกสารบัตรประชาชนให้เธอ แล้วก็ เมื่อเรื่องนี้นะคะ ไปถึงหูสามีของอูเหนียงเขาก็ได้ลากอูเหนียงมาที่โรงเตี๊ยมด้วยสภาพสะบักสะบอมนะคะเพื่อข่มขู่แล้วก็บังคับให้เหอเหวยฟางกลับไปกับเขา เจียงฉางหยางได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะเขาก็จึงจัดการกับสามีของอูเหนียงแล้วก็ใช้อำนาจของตนนะคะช่วยให้นางได้หย่าขาดกับสามีอย่างเป็นทางการพร้อมกับ ให้เหอเหวยฟางกู้สำหรับเปิดร้านดอกไม้เพราะเขารู้สึกนับถือในความกล้าหาญและการไม่ยอมแพ้ของเหอเหวยฟางนั่นเองค่ะ สองสตรีสองชะตากรรมบทเรียนแห่งชีวิต หลังจากนั้นนะคะชีวิตของผู้หญิงสองคนนี้แม้จะได้เจอกับสถานการณ์เลวร้ายคล้ายๆกันแต่ผลลัพธ์นั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ เหอเหวยฟางนะคะเธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสนะคะเธอเปิดร้านขายดอกไม้ร่วมกับฉินอูเหนียงแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นค่ะเธอมีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างจากคนอื่นๆค่ะ คือการทำร้านขายดอกไม้เครื่องหอมเครื่องสำอางให้กับประชาชนทั่วไปซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยของพวกนี้จะถูกขายให้กับคนชนชั้นสูงเท่านั้นนะคะกลยุทธ์นี้ทำให้เธอสามารถครองเป็นเจ้าตลาดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เงินทองก็ไหลมาเทมาจนเธอสามารถเปิดร้านสาขา2ได้โดย เวลาไม่นานนะคะนั่นแสดงให้เห็นถึงความฉลาดและก็ความเด็ดขาดแล้วก็ความกล้าที่จะแหวกกรอบของเธอนะคะในขณะที่ชินอูเหนียงนะคะเธออยู่กับเหอเหวยฟางด้วยดีมาตลอดนะคะจนกระทั่งสามีของเธอกลับมาเขาก็ได้หว่านล้อมให้ชินอูเหนียงกลับไปหาเขาแล้วก็ตามคาดค่ะเธอก็กลับไปดีกับสามีเก่า เธอให้เหตุผลกับเหอเหวยฟางว่าเธออยากมีชีวิตเหมือนผู้หญิงทั่วไปอยากมีสามีแต่สภาพของเธอแบบนี้คงแต่งงานกับใครไม่ได้อีกแล้วนะคะแม้ว่า เหอเหวยฟางจะบอกกับเธอทุกวันว่าเธอเป็นคนเก่งมีความสามารถแล้วก็สามารถเปิดร้านใหญ่โตบริหารงานได้อย่างดี เธอคู่ควรกับสิ่งดีๆแต่ก็แปลกนะคะเธอก็ยังกลับไป อยู่ในวังวนเดิมอยู่ดีนะคะนี่คือความน่าเศร้าที่สะท้อนให้เห็นว่าพื้นเพการเลี้ยงดูและสภาพแวดล้อมทางสังคมนั้นมีผลมหาศาลต่อการตัดสินใจของคนเราค่ะ เหอเหวยฟางนะคะเธอเติบโตมาในบ้านคหบดีที่มีพ่อแม่รักใคร่เธอได้รับการหล่อหลอมให้เป็นคนที่มีความรักในตัวเองมากพอที่จะไม่ต้องไปอดทนในความสัมพันธ์เลวร้ายแล้วก็สามารถออกมา เริ่มต้นใหม่ได้อย่างมั่นใจนะคะเธอมีความสามารถในการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งมากๆนะคะในขณะที่ฉินอูเหนียงเนี่ยเธอเติบโตมาในสังคมจีนสมัยก่อนที่กดทับผู้หญิงอย่างหนัก สอนให้ผู้หญิงเป็นเพียงช้างเท้าหลังแล้วก็ โดนที่บ้านดูถูกกดขี่แม้เธอจะเอาข้าวของเงินทองที่เธอหาได้นี่กลับไปที่บ้านแทนที่พ่อแม่นี่จะดีใจนะคะว่าลูกสามารถประสบความสำเร็จแต่กลับบอกให้อูเหนียงนะกลับไปดีกับสามีซึ่งสิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้เธอด้อยค่าตัวเองลงไปอีก นะคะเธอเชื่อว่าเธอไม่คู่ควรกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไม่สามารถจะหลุดพ้นจากวงจรเธอได้ นะคะนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอแสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกมาค่ะ สุดท้ายนะคะ จุดจบของอูหนิงก็คือเธอทำการอัตตวินิบากกรรมตัวเองนะคะ หลังจากที่นางได้สังหารสามีตัวเอง ซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าสะเทือนใจ แล้วก็เป็นผลลัพธ์ของความสิ้นหวังและความรุนแรงที่เธอไม่อาจจะแบกรับมันได้อีกต่อไป นะคะ ส่วนเหอเหวยฟางนั้นก็ได้ชีวิตที่ดีนะคะ แล้วก็ได้เจอกับสามีที่ดีอย่างเจียงฉางหยางที่รักนางแบบที่เป็นนางจริงๆ และเธอก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเส้นทางที่เธอเลือกเองนะคะ งามบุปผาสกุณาจึงเป็นซีรีส์ที่สอนเราว่าแม้จะอยู่ในยุคสมัยที่แตกต่างกัน และ เผชิญสถานการณ์ เลวร้ายคล้ายกัน แต่พื้นฐานทางจิตใจ ทัศนคติ แล้วก็ การ กล้าที่จะรักตัวเองต่างหากที่เป็นตัวกำหนดชะตากรรมของคนเราค่ะ การตระหนักรู้คุณค่าในตัวเอง และการกล้าที่จะหลุดพ้นจากวงจรความรุนแรง และค่านิยมที่กดทับ คือบทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องราวนี้ หวังว่าการถอดรหัสจิตวิทยาและการเปรียบเทียบชีวิตในตอนนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้รับอรรถรสและก็เข้าใจซีรีส์เรื่องงามบุปผาสกุณาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ หากท่านใดนะคะต้องการจะ ไปรับชม ซีรีส์โดยละเอียดนะคะ ก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ True Vision Now นะคะ แล้วก็อย่าลืมสังเกตรายละเอียดแล้วก็ข้อคิดเหล่านี้ด้วยตัวเองค่ะ และในตอนหน้าเสาวนีย์เทียนเฟยเราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของซีรีส์ผลิบานชั่วกาลวสันต์ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ พระเอกนางเอกนั้นมีเรื่องหนักหน่วงในใจไม่แพ้กับเรื่องนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้รั่วเอ๋อเทียนเฟยก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ